สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี เอฟ ซี เบิดสุขุสุคน
สบายดีพี่น้อง
อ้าวแองจี้หลานสาวเข้าบ้านพี่น้องวันนี้พ่อหน้าพ่อตากันเฮ้งจึงพ่อเธอนึงแม่นหยังสิเฮ็ดกินหยังบัดเนี่ย
ลาบแบ้
ปาดถูกพี่น้องเมื่อเท่านี้
ว่าตอนนี้แล้วเก้าสิบบาทบอกว่า
อืมจีนแบ่พี่น้องเอาเล็บเอามันแล้ว
เห็นบนหนังนี่แต่ว่าบอก
อืมจ้อยเดี๋ยวแล้วเอาแองจี้เออน้อยๆนั่นแหละลาบแบ่ทอดตอนน้อยๆน้อยๆลาบใส่เบิดทั้งหนังทั้งหนังพี่น้องเอ้ย
บ่ตอนใหญ่เนาะ หนังเผาแล้วแต่ว่านี่
โอ้ยเขาจะเผาเรียบร้อย
อืม
แองจี้ชิโซฝีมือลาบแบ่มาเนี่ยสู่นาบ่าวสู่แม่ใหญ่กินเพิ่นมาขายพี่น้องเอ้ยร้อยหนึ่งนี่นี่ร้อยบาท
ร้อยบ่หรือเก้าสิบบ่แม่นบ่
เออเพิ่นลดให้เก้าสิบบาท
อืม
เพิ่นห้องร้อยหนึ่งเพิ่นได้นี่นะ
บ้านเด่น
จากบ้านใด
ห้องร้อยหนึ่งพู
อืมร้านเช้าไปซิดเบสกับบ่ได้พี่น้องเอ้ย
ในพอได้กิน
เบิ่งได้ยังไง
ถอกใส่กระทะเบิ่งได้หลายเติบเด้
ฮะได้ตัวเติบอยู่ดิ
หลายเติบพอได้กินอยู่ได้
อืมปลาดุกก็มี
ปลาดุกสองตัว
เบิ่งโอ้ได้หอปลาดุก
มื้อน่ะก็ได้สองตัวปลาดุก
เออเด้ปลาตะเพียนกับตัวใหญ่อยู่เด้
อืมพอได้กินอยู่
อืมเท่อยู่ป่านนะตรงนะ
อืมทุกคนบอกว่ากันเอาแต่ต้นมาครับแน่
เอา อย่าลดเลยได้อยู่เด้เนาะเดี๋ยวจะบ่ได้
พอได้กินอยู่
แองจี้ไปฉีดเบ็ดลงสิทธิ์อยู่ในน้องแหละพี่น้องบ่ได้สิทธิ์อยู่บนอื่นดอกเอาลาบซอยซะก่อนพี่น้องเอ้ยแป๊บนึงใส่หัวเสียงไข่น้ำพี่น้องจังหน่อยเพิ่มความหอมแล้วก็หอมหัวผักบัวแล้วก็ใบมะกรูดหอมของเฮาน่ะเด้ได้หลายเติบซอยแล้วนะสิมืดแน่จังหน่อยพี่น้องเพราะว่าตะเวนลงแรงแหละฮอดแล้วบ่สี่โมงเดี๋ยวนี้
ใกล้แล้วบ่ฮอดแล้วจัก
สามโมงปลายบ่
ใส่ว่า
<coughs>
ไง หันบ่ได้ทางอื่นดิ
นี่หั่นไปครับ นี่ให้เจนี่ดิหั่นให้
อืม
พริกป่นลงพี่น้อง
พอเลยเนาะยันเผ็ด
อืมยันเผ็ด บอ
บ่มีตอนเรามีแต่กระดูกแล้ว หมดแล้ว
ข้าวคั่ว
ล้างแล้วพักหนึ่งที
ยัง
แป้งนัวพี่น้อง ใส่แป้งนัวเนี่ยจักหน่อย
เพื่อความนัว
ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายก็แซ่บหลาย แล้วก็น้ำปลาบัดนี้
เดี๋ยวสิเค็มพอก่อน
อืม หอมลง
หอมลงก่อนบ่
อืม จักตีเข้ากันตัว
จะหอมบ่
อืม ผู้พี่น้องเอ้ยเอ้าฝนสิตกบ่ได้คือฮ้อนแท้ คือว่าได้ยินว่าพายุเข้าคือบ่เห็นตกจักเทื่อ
คือคือเนาะ
อืมครึ้มซื่อๆ
ตกทางอื่นบ่จ๊ะ ทางเฮาน่ะบ่ฮอด
ปาดพี่น้อง เจนนี่สิเผาเฮือนเลย
สวัสดีพี่น้อง ดังไพ่หนึ่งเข่า
นึกไว้หนึ่งเขา สิเผาเฮือนบ่นี่ปาดพี่น้องเอ้ย
อย่ามันบ่ติด
ควันกุ้ม ปูนโอ้ย
สองสามแล้ว
ไปได้ผ่านบ่ใส่น้ำปลาแดกอีกที่ครับมันจาง
อยากจางอยู่
น้ำปลาแดกอีกจังหน่อย
ไปไหนพวกใด
นั่นไปปรุง
เอาไปไหนปรุงใส่มาจาก
ใช่ปะ
ห่วย
อ่าใส่ปลาแดกลงน้ำจังหน่อยพี่น้อง
ได้แล้ว
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว บ่ได้จงแล้วบ่บอก
บุเคยจง
เราไว้ให้งัวเพิ่น
มาอีหมูพริกเลยนะ
อืม
บ่เผ็ดบ่
เอามึงว่าบ่เผ็ด
เจนนี่ว่าบ่เผ็ดพี่น้องเอ้ยยังอยากเพิ่มบักพริกอยู่
น่ะมัน ใส่จังเนาะ บ่ใส่รสเลยจ้ะ
อันนี้นิดนึง
อืมพอแล้วตักดอก แซ่บแล้ว
ฉันจะคั่วนำ
ตักอ่าขัวเอาไฟติด
ขวด
ขัวเอาครึ่งนึง อืม
ใหญ่ก็กินบ่นี่
กิน
กินแซ่บ
เพิ่นแห้งมาก
ไม่ใช่แห้งแซ่บและแห้งเราแห้งกระมัก
แม่น่ะกิน
เพิ่นแห้งมาก
เฮ้อ
ได้หมูกินบ่ได้
พอพอ
อืม
พอแล้วรีบกันเพื่อเขา
ครัวกินนั่งวะนั่งบ่มัก ไปบ้านย่าบ่ค่อยกินดิบปานใดว่าซั่น
จะสุกว่ะ
ขัวกล้วยกล้วยจักหน่อยพี่น้อง
กินคือข้าวตำมะฮุ่งทอดปลา
มีทั้งแบบขัวแบบแล้วก็แบบบ่ขัว
ลูกลุงบัว
พอกันกินบ่น้อว่าซั่น
โอ้เหลือ บ่เหลือบ่จักแสบเลย
แซ่บแห้งบ่เสร็จเบิด
พัดลมสิเปิดอยู่พัดลมหรือมันดังบ่
แถมๆสำเร็จไปเทียมห้อยพี่น้อง ลาบแบะ
นี่นี่นี่งาน งานผู้บอกนี่เป็นหยังคือว่าเหลื่อมอยู่
กินกับผักนางเลิศ
จักแล้ว
แล้วก็มะเขือพี่น้องเอ้ย แซ่บแท้แน่นอนมื้อนี้ กินข้าว คาสิว่ากินข้าวเที่ยงกับบ่แม่นพี่น้องตอนนี้ก็กำลังสิข้ามครับว่ากินข้าวแลงกับบ่ถือกินข้าวบ่าย
กองกองเงาเออเออเออกองลงอีกก็จะว่าเงาเงานี่ให้มันดองเอา
แซ่บหมดจ๋อ มาเด้อพ่อใหญ่ตู้แม่ตู้
ก็เงามันพี่มันจังบรุษ
พ่อตู้แม่ตู้มากินลาบแบะน้ำลูกน้ำลานเด้อมาเด้อเอื้อยกินข้าว น้ำกันแล้วก็ เอฟ ซี เฮาเบิดทุกผู้ทุกคน มาแซ่บน้ำมันมานัวน้ำกันพี่น้อง
บ่ด่าได้ยับมา
อ่ะกินกินขึ้นดวงขึ้น
นั่งข้างในก็นั่ง ป้าเธอจะเป็นเหือ
สองสี่หกคนพี่น้องหกทั้งตากล้อง
มาเด้อพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องกินข้าวน้ำกันเด้อ ประตูแม่ตู้ น้องทั้งเมืองนอก ทั้งเมืองไทย
เบิร์ดสุขูสุคน
เบิดทุกคู่ทุกคนทุกบอน
สู่หม่องสู่บอล ลาบแบ้พี่น้อง
มากินข้าวน้ำกัน
<laughs> พี่น้องหลายกูหลายคนอาจจะบ่กล้ากิน
มาพี่จ้ะ
แต่ว่าแซ่บเลยพี่น้อง เมนูแซ่บ บักปืดมันได้กินดูอยู่ดอกเนาะ
กินก็ไม่แต่
ฮะ
เขาเห็นได้กินละเขาอบกิน
โอบบ่
เขามีก็โอ๊กทาง
ยำข่าวด้วยจิ
เอาพี่บอกให้ได้ใจไปทางไหน
ยำข่าวยำข่าวจังหน่อยยำข่าวห้าปลาเขานั่น
เออ แล้ว
ตึกเขา
พักรถโต๊ะ
พักเรือกระโตกผักกอกกับมาน้ำลังบ่นะ
แม่น
ผักกอกก็มีเด้พี่น้อง ใบกอกก็มี กินข้าวบ่าย ฮัดสิว่าแรงก็ยังเว้นฮัดสิว่าเที่ยงผัดค่ำเลย เว้ายากเนาะพี่น้องเนาะ
เนี่ยเป็นทางไหน
นั่งรถนั่งรถ เดี๋ยวสิมาไปที่นั่งข้างหลัง
นั่งรถก่อน กินกินกิน
อืม
มียังยังบ่เพชรอยู่
บ่เผ็ดละ
ร้านๆไปชิดเบ็ดก็ได้ก็บ่หลายพี่น้องเอ้ย
ฝนบ่ตก
ฝนอยากตก
ฝนตกกับป่าบ่กินเด็กเนี่ย
ปลาแล้วบ่กินเบ็ด
แม่นบ่
ปลาซิวเขามาหลายพร้อมบอกกินปลาใหญ่ผม
หลายอยู่ติปะจิน
หลายอยู่ ปลาซิวเขามาเด้
เสียบกันนิดหน่อย
มา
พอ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  เด้อพี่น้องเด้อ ตัวครัวแล้วสิขายดีกว่า
อืม
ชัวร์ ทางนางเลิศก็ได้งามกระโดด
จักสิห่อกับหยังเนาะ
อ๋อครับนี่นะ
อืมกินแล้ว หลายผลละ เหนียวเนี่ย
อืมกินถ้วยรส
ฝนตกทั้งอื่นเลยนี่
อืม
ครับกูบ่เคยกินก็อาจจะบ่กล้ากินพี่น้อง
แม่ลองบ่กินกับหมากับแมว กินไก่ก็ได้กินแล้ว
อืม กินพานก็ได้กินแล้วบ่
กินทานก็ได้กินแล้ว
ผู้เพิ่นจะกินเบิด
แต่เช้ามาแต่เมืองนอกเด้กินพาน
อ้าโธ่บ่ได้ใกล้ๆด้วย มาแต่ไกลบ่
จะกดเอามา
เหมือนเราซื้อใช่เราอยู่มั้ง
ทอดมา
เหมือนเราซื้อแถวตลาดแดงเนาะ
บ่ลามาแต่เมืองนอก
อืมโดยตรง
บ่
อืมเราซื้อมาแล้วมาเฮ็ดใส่ตู้ไว้ให้ลูก
อ้าวเราคือมาได้
เรือแล้วก็มาให้เอื้อยให้น้อง มาลัด
ที่นะครับ
กินพาน
อืมโดดใส่บักเขือ
กินพานชิ้นขวาง
ถ้าจะบอกเฮียคืออีกกระทินอีก
หลายปีแล้ว
บีชอบกดมาเดี๋ยวเจ้ายังน้อย
ปีแต่พุ่นนะอืมเอาย่านแล้วเอาหายบ่
อ่ะ อืม
แล้วมา
อืม แล้วก็
เผ็ดเผ็ดกัดคำเดียว
เฮ็ดบ่ ตัวขั้วเชื่อตัวไอ้นะอันอยากเบิดแล้วขายดี
แซ่บพี่น้องแซ่บ ปานนั้นเจนี่จะขวดน้อยเดียว
ใส่พี่อาจจะว่าแซ่บกว่านี้
แซ่บกว่านี้
อืม
ตัวนี้บ่ได้พี่
ลาบที่คมๆเนาะ
อืม
เพียยังมัน
ผมใช้เพิ่นลืมมาให้
มันนัวแหละ
เพียแบะก็มี
คือบ่เห็นช่องแล้วก็ตาแล้ว
นี่
เก่ามันก็มีแหละหาก่อนก็มีแต่ทุงอย่างเนาะ
เจ้าว่าเพิ่นกินเบิดแต่เพิ่นกลัวผมจะ
จ้ะ
ครับแจ่ว
มันจะบ่ได้เบิ่งครับ
ต้องใช้ผู้คั่วหลาย
อืม
เก้าสิบบาทบ่
อืม
สิเป็นร้อยก็บ่ขาย
อืม
เอารถหาย
ติกระเทินคือบ่ขายเป็นทงร้อย
ตรงละร้อย
เอารถหายทงละ
ละ
ต่อเอา
ร้อย
ร้อยต่อเอา
แล้วเคยซื้อน้ำลาวแล้วเราต่อหายไปหอนหันเราก็เลยรูดที่เขาหันเลย
ลดหาย ลดราคาให้
เคยซื้อ
แล้วก็หาลูกค้าให้เนาะ
ไปนะ
นั่งก็กินก็ไม่ได้แล้วพี่
ไป
น่ะ
อืม
เขาแจกมั้ย
อืมแล้วพบแล้วก็เห็นก็กลัวแบบ
ไม่แบบแบบนี้
อืม ไปโมแล้วก็กินได้
เนี่ยบ่คือกัน
เจ้าของแล้วแบบหมูก็บ่กิน
ได้บ่ได้คนน่ะจะกินกระพริบ
ดมกินกับพิษบ่เนาะ
ปลากระซ้ำกระพริบหมูกระพริบ
จะเข้าไปแนวใด
เป็ด
เป็ดกระพริบแนวพริกแห้ง ปลาอย่างมันก็ตัวน้อยๆมันก็บ่กล้าใช่เห็ดมกต่างหากเลย กินกระพริบลีน งานเนาะเขาย่างออกมา แกเฮโรไทยมา มาคั่วอยู่ในนี่น่ะ
บักหลายหนึ่ง
บากละลาย เขาให้ก็บากลาย
เพราะว่าแม่นสิบ่พอกินพี่น้องเอ้ย
โอ้มันได้หลายอยู่เด้อร้อยหนึ่งพอ
เพื่อกินบ่ไปได้
อืม
หลายเติบพอกินอยู่
กินอยู่เด้อซั่น
กินน่ะไหนเอาไปทั้งคนร้ายเขา
แซ่บพี่น้อง
ต้องไปหาบ่อน
ขอบใจหลายๆเด้อพี่น้องที่ติดตาม
อะไร
ขอบใจหลายๆที่เข้ามาเบิ่งมาชม ที่ให้กำลังใจช่องน้องมินนี่ตลอดมา ขอให้อยู่ดีมีแห้งบ่สุขสุขคนพี่น้อง ขอให้ส่งงานมานเงินทองความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อพี่น้องเด้อ พอกันใหม่คลิปหน้าสำบายดี